โอ้ยมาแล้ว ทำไมข้าลอยได้ อ้าว ที่ไหนนี่ที่ไหนนี่งงหมดแล้ว เอ้ยข้างหน้ามี Emerald อยู่โอ้โหดีมากดีมากโอ้ชอบชอบ มาเลยหยิบ อยากได้มานานละ เฮ้ยเอามาเอามานะของข้า เอ้ยไม่ให้เว้ยไอ้หนู เอ้ย เอามาเอ้ยหาเรื่องอะไรหนู นี่มันต้องมีเรื่องกันแล้ว มีเรื่องเอ้ยหนูเว้ยใครว่าไอ้หนู เฮ้ยเสียงแกมันแหลมมากโอ้โหตีกันแรงจริง โอ้โห มีใครดาบโหดกว่ากัน ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นยังไงไอ้บักหำใหญ่ กล้าดีมากข้าจะเรียกแกว่าบักหำใหญ่ละกันฮ่าฮ่าฮ่าตายไปเลยตอนนี้เอเมอรัลก็เป็นของฉันแล้ว ฮ่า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  ไอ้บักหำน้อยแกฆ่าข้าตายแล้วก็เอาเอเมอรัลของข้าไปเฮ้ยข้าอุตส่าห์เอาดาบโหดมาจัดการแกแล้วนะอีข้าต้องกลับบ้านไปวางแผนซะแล้วจ้า กลับบ้านก่อน อีมันมองยากจริงๆเลยว้ายอะไรวะ อ๋อบ้านไอ้นั่นเหรอไอ้บักหำน้อยข้าจะเอาเอเมอรอนในการปล้นแกละกันฮ่าฮ่าฮ่าไปดีกว่า ไอ้บักหำใหญ่เอ้ยเอาไปตอนไหนวะข้ารู้เลยว่าต้องเป็นบักหำใหญ่เอาเอเมอรอนของข้าไปขึ้นรถก่อนดีกว่าต้องไปหาบ้านมาแล้ว เอ้ยขับเลย มันเหม็นมันเหม็นเหม็น เหม็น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  เหม็นเหม็นเหม็น เหม็นเหม็น เหม็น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  เหม็น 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 โอ้โห บ้านมันคือรวยแท้ โอ้โหแล้วค่อยจะขึ้นไปยังไงวะ โอ้ต้องขึ้นยากจริงๆนะเนี่ย โอ้ฮ่าข้าได้ emerald มาแล้วฮ่าฮ่าดีใจมากเลยดีใจดีใจ ดีใจมากฮ่าฮ่าเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ โอ้น่าจะมีของดีอยู่ในนั้นแน่นอนฮ่าฮ่าเข้าไปเลย โอ้ของใหม่ของใหม่ข้าชอบข้าชอบโอ้โหเจ๋งมากเจ๋งมากโอ้ข้าชอบมากเลยชอบชอบโอ้ อยากได้มากอยากได้อยากได้ ไอ้บักหำใหญ่เอ้ยเจเสร็จข้าแน่ๆเลยฮ่าฮ่า โอ้ของมันใหม่จริงเลยนั่นเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้โอ้ โอ้ยเสียงอะไรน่ะเสียงอะไร ช่วยเขาด้วยช่วยเขาด้วยข้าติดทางไงใครมาแกล้งข้าก็ไม่รู้เฮ้ไอ้บักหำใหญ่แกต้องตายไอ้บักหำน้อยไป เฮ้เสร็จสักที ชีวิตข้ามันเศร้ามากเลยโดนไอ้บักหำน้อยแกล้งโดยที่ข้าก็รวยมาก ไม่มีอะไรจะไปจัดการมันเลย อยากจะได้ emerald คืน เฮ้ยนั่นมัน diamond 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 อู้ข้าชอบมากเลยฮ่าฮ่า diamond เป็นของข้าข้าจะทำชุดโหดจริงๆฮ่าฮ่า นั่นมันไอ้บักหำน้อยแกมาที่นี่ได้ไง แกเสร็จข้าแน่ๆเฮ้เฮ้ เฮ้ยอะไรวะเสียงอะไร เฮ้ย โอ้ ฮ่าไอ้บักหำน้อยแกเจอกับดักข้าแน่ๆ เฮ้เฮ้ในนี้มีเพชรสินะข้าขอลองเข้าไปดูกันดีกว่าเฮ้เฮ้ มันนะเฮ้เฮ้ ว้ายโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้ายซอมบี้ซอมบี้ว้ายอย่าเข้ามาใครจะตกจัดการแกเอ้ยไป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  เฮ้เฮ้เฮ้ไอ้บักหำน้อยแกเสร็จข้าแล้วฮ่าฮ่ากับดักของข้าได้ผลจริงๆด้วยฮ่าฮ่าข้าปิดหมอนทันฮ่าฮ่าฮ่า โอเค ข้าไปก่อนดีกว่า ฮ่าฮ่า ข้าโดนหำใหญ่แกล้งไอ้บักหำใหญ่ ไอ้มันเรื่องของข้าโดน ซอมบี้กัดตาย ไอ้หำน้อยเอ้ยไอ้โง่ไม่ใช่ซอมบี้กัดไอ้มะล่อนกัดแกตายนะคะไอ้โง่ เฮ้ยไอ้บ้าคำใหญ่แก เฮ้ยมะล่อนขึ้นมานะ อู้ข้าไม่ให้หรอกไอ้บักหำน้อยฮ่าฮ่า แกต้องเสร็จข้าแน่ เฮ้ยแกทำอะไรนะ อู้ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นยังไง เฮ้เฮ้ข้าจะต้องชิง Emerald มาให้ได้ฮ่าฮ่าข้ามีอาวุธร้ายแรงมากเลย ฮ่าฮ่า